คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเสียงท้องร้องตอนตี 2มันดังกว่าเสียงนาฬิกาปลุกซะอีก เมื่อ 5 ปีก่อน ผมยืนอยู่หน้าตู้ ATM ที่หน้าปากซอย ในมือมีบัตรใบสุดท้ายที่มียอดเงินคงเหลือแค่ 22 บาท ผมกดออกมาไม่ได้ และในกระเป๋าสตางค์ของผม มีเหรียญรวมกันไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำ คืนนั้นฝนตกหนักมากครับ ผมเดินกลับห้องเช่ารูหนูที่ค้างค่าเช่ามาแล้ว 2 เดือน ในหัวไม่ได้คิดเรื่องความรวยเลย ผมคิดแค่ว่า พรุ่งนี้จะทำยังไงให้มีข้าวตกถึงท้อง นั่นคือจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของผม จุดที่คำว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้ และคำว่าอนาคตเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน ผมเริ่มจากงานรับจ้างทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ตั้งแต่ล้างจาน แบกของ จนไปถึงพนักงานขายที่โดนปฏิเสธใส่หน้าวันละร้อยรอบ เชื่อไหมครับ ความเหนื่อยไม่ได้ฆ่าเราหรอก แต่สายตาที่ดูถูกต่างหากที่กรีดใจเราที่สุด มีอยู่วันหนึ่ง ผมพยายามไปเสนอขายสินค้าชิ้นหนึ่งให้กับเจ้าของร้านของชำ เขาปัดมือไล่ผมเหมือนไล่แมลงตัวหนึ่ง แล้วพูดว่า หน้าอย่างมึงเนี่ยนะ จะทำธุรกิจ ไปหางานประจำที่มันมั่นคงทำไปวันๆเถอะ อย่าหาทำอะไรเกินตัว คำพูดนั้นมันก้องอยู่ในหูครับ ผมกลับมานั่งร้องไห้ใต้สะพานลอย ถามตัวเองว่า หรือเราเกิดมาเพื่อเป็นขยะจริง ๆ แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะถอดใจ ผมมองเห็นมดตัวหนึ่งครับ มันกำลังลากเศษขนมปังที่ใหญ่กว่าตัวมัน10 เท่า ขึ้นไปบนกำแพงที่ลื่นและสูง มันตกลงมาครั้งแล้ว ครั้งเล่า แต่มันไม่เคยหยุดเดิน
ผมตัดสินใจว่า เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ผมเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ผมไม่ได้มองหาเงิน แต่ผมมองหาปัญหาของคนอื่น ผมสังเกตเห็นว่าในซอยที่ผมอยู่ มีคนแก่เยอะมากที่ลูกหลานไม่อยู่บ้าน และพวกเขาไปตลาดลำบาก ผมเริ่มจากการรับจ้างไปซื้อของด้วยรถจักรยานเก่าๆ คิดค่าบริการแค่ 5 บาท 10 บาท ตอนแรกคนหัวเราะเยาะครับ บอกว่าทำไปก็ไม่รวยหรอก แต่ผมไม่สน ผมทำด้วยหัวใจ ผมจำได้หมดว่ายายบ้านนี้ชอบกินผักอะไร ลุงบ้านนั้นไม่กินเผ็ด จนกระทั่งวันหนึ่ง จากจักรยานกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ และจากผมคนเดียวกลายเป็นทีมงาน 5 คน ผมไม่ได้แค่ส่งของ แต่ผมส่งความใส่ใจ ผมเริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับ เริ่มเรียนรู้การขายออนไลน์ในวันที่คนอื่นยังกลัว ผมนอนวันละ 4 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นปีๆ เพื่อศึกษาวิธีการหาเงินในโลกยุคใหม่ที่คนอื่นมองข้าม
3 ปีผ่านไป จากยอดเงิน 20 บาทในวันนั้น วันนี้ผมยืนอยู่หน้าบริษัทขนส่งและอีคอมเมิร์ซที่มีพนักงานกว่า 100 ชีวิต ยอดเงินในบัญชีไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจที่สุดครับ แต่เป็นรอยยิ้มของแม่ในวันที่ผมพาท่านไปซื้อบ้านหลังใหม่ด้วยเงินสด วันที่ผมเดินกลับไปที่ร้านของชำร้านเดิม เจ้าของร้านคนเดิมจำผมไม่ได้ เขาถามผมว่า คุณทำยังไงถึงรวยขนาดนี้ครับ ผมยิ้มแล้วตอบไปสั้นๆว่า ผมแค่ไม่เคยหยุดเดินในวันที่ทุกคนบอกให้ผมหยุดครับ เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ครับ แต่มันคือเรื่องของความอึด คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะมัวแต่กลัวคำดูถูก แต่จำไว้เถอะครับ ต้นไม้ที่สูงที่สุดมักจะโตมาจากดินที่เลอะเทอะที่สุดเสมอ ถ้าวันนี้คุณมียอดเงินในบัญชีเหลือศูนย์ หรือกำลังเจอทางตัน อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นบทนำของเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณก็ได้